มาค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นควันหลงของทีมงานไร่นอจิรวัฒน์หลังจากที่เราลงคลิปมันๆให้ดูกันไปหลายคลิปนี้เขาก็จะเน้นคอนเทนต์ไม่เน้นไถนะทุกคน
ทีมงาน
<laughs> ไม่ใช่นะทุกคนก็เวลาทำงานเขาก็เต็มที่นะทุกคนแต่ทำงานมันก็สุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์รถไถเขาก็มีครบมีพร้อมนะทุกคน
แต่เวลา
ช่วงที่เขาไม่ซีเรียสอะไรเขาก็จะเน้นสนุกสะใจนะทุกคนเพราะว่าบางทีวิสัยทัศน์แล้วก็แนวทางของแต่ละทีมงานชาวไร่เถ้าแก่แต่ละที่มันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกคนก็อาจจะคิดว่าเปลืองน้ำมันหรืออะไรต่ออะไรมันก็ไม่นะทุกคนเวลาที่เขาทำงานเขาก็คือทำงานเขาก็เน้นสนุกก็คือเน้นสนุกนะทุกคนนะก็ว่ากันไปตามประสาก็หาความสุขเล็กๆน้อยๆนะทุกคนเราอย่าไปซีเรียสอะไรกับชีวิตเราอย่าไปคิดแทนคนอื่นนะได้มาเห็นพลังของรถไม่ว่าจะเป็นการไถหรือว่าจมหรือว่าดิ้นอะไรก็ตามแต่ที่เราเห็นเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็มีความสุขสุดๆเลยเราก็รู้สึกขอบคุณจริงๆจากใจที่ผ่านมาได้เจอเจ้าขุนพลจอมพลังยักษ์ใหญ่อย่างนิวฮอลแลนด์ทั้ง3 คันคือสุดยอดมากๆเดี๋ยวยังไงวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
ส่วนตัวเรา ยังไงวันนี้ สำหรับเรา